โอ้สวัสดีค่ะหนุ่มๆเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่าอ่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Happy Time กับมาดามเคที่นะคะวันนี้ฉันและจอชหนีร้อนจากประเทศไทยมาพึ่งร้อนกว่า <laughs> ที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศเม็กซิโกนะคะกำลังออกอากาศถ่ายทอดสดให้คุณได้รับชมกันเลยฉันและจอชมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ มีชื่อว่า Tango Ambre Hotel นะคะ Tango Ambre Hotel นั้นอยู่ในเมืองกัวดาลาฮารานะคะกัวดาลาฮาราเป็นเมืองเมืองหนึ่งหรือรัฐรัฐหนึ่งในประเทศเม็กซิโกนั่นเองค่ะ เราทั้งสองคนนั้นมีความหลงใหลในประเทศนี้เป็นอย่างมากเพราะว่า เป็นประเทศที่มีภาษาที่สวยงาม มีอาหารที่หลากหลาย แล้วก็มีวัฒนธรรมหรือประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ทุกอย่างนั้นมันดู happy หมดเลยแหละค่ะเหมือนกับช่วง Happy Time กับมาดามเคที่อ๋อเมื่อสักครู่ฉันไปเดินสำรวจตลาดมานะคะ แล้วฉันก็ได้อาหารการกินมาอีกเยอะเลย และตอนนี้ฉันได้อาหารเม็กซิกันนะคะ มาหนึ่งเมนู ว้าว น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะฉันและจอชเลือกที่จะทานเมนูนี้นะคะ ในมื้อค่ำของเราคืนนี้ที่เม็กซิโก <laughs> โอ้ เมนูที่ว่านี้นะคะจะต้องทานกับช้อนที่สะท้อนจากแสงสุริยันจันทราเท่านั้น คุณจะเห็นใช่ไหมคะ ฉันจะเลือกเฉพาะช้อนที่สะท้อนกับแสงไฟเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ นี่เป็นกฎเหล็กของนักเดินทางเวลาที่เราจะเช็คว่าโอเค ช้อนนั้นสะอาดหรือเปล่า คุณเช็คกับแสงไฟนะคะ ใช้ได้ ส่วนมีดนี้เป็นมีดดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองที่เม็กซิโก เขามอบให้กับเรามาบอกว่าโอเค ถ้าคุณจะทานอาหารที่เม็กซิโก คุณให้ใช้มีดนี้เพราะการทานมีดที่ใหญ่ๆ กับมื้ออาหารบ่งบอกถึงความมั่งคั่งของคุณนั่นเองนะคะ อยากทานหรือเปล่าฮะ โอเค George are you ready? โอเค โอ้ลืมไม่ได้นะคะ การทานอาหารเม็กซิโกแต่ละครั้งคุณจะต้องมีนี่ นมถั่วเหลืองมันจะช่วยให้ ระบบการย่อยของคุณนั้นดีขึ้น และก็ยังมีนี่เลย สลัด น้ำสลัดของเม็กซิโก ว้าว มันเป็นน้ำสลัดที่มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ จากการที่ฉันเดินทางไปเกือบรอบโลก ฉันไม่เคยได้กลิ่นน้ำสลัดที่ fresh หอมสดชื่นขนาดนี้เลย เอาล่ะ ฉันนั่งนานมากแล้ว และฉันคิดว่าพวกคุณก็คงจะหิวแล้วนะคะ ช่วงของ Happy Time กับมาดามเคที่จะพาคุณบินไปรอบโลกนะคะ ไปสำรวจ ว่าในโลกนี้เขาทำอะไรกันบ้าง และฉันเจออะไรมาบ้างในแต่ละวัน เอาล่ะ น้ำสลัด โอ้ชื่อสลัดอะไร ปาโปโตรโยนะคะ เป็นภาษาสเปนนั่นเอง <laughs> เอาล่ะ พร้อมหรือยัง ว้าว ที่ประเทศสเปนนั้นอ๋อไม่ใช่สเปนประเทศสเปนฉันหมายถึงภาษาของเม็กซิกันนั้นนะคะคล้ายๆกับภาษาสเปน และผู้คนที่นี่คลั่งไคล้การแข่งรถ เหมือนกับประเทศสเปนนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แต่นั้นมันน่าจะเป็นวัวกระทิงมากกว่านะฉันว่า เอาล่ะหิวมากแล้ว นักเดินทางอย่างเราจะต้องออกเดินทางด้วยพละกำลังที่อยู่ในช่องท้อง นี่คือช่องสะสมอาหารของฉันนะคะ และตอนนี้ฉันพร้อมแล้วกับอาหารเม็กซิกันมื้อแรก อือหือ โอ้ดูหน้าตามันสิ ฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติอะฮะ มันคำใหญ่เกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ โอ้เลิศมันไม่เล็กแล้ว มันพังแล้วนะคะ เอาละ Tengo hambre. Hola Mexico. พระเจ้าช่วย มันอร่อยมากแต่ มันก็ยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันต้องถาม Google แล้วว่า อาหารเม็กซิกันต้องทานกับอะไรถึง จะถึงจุดสุดยอดนะ Google บอกกับฉันว่าคุณต้องทานกับ พืชป่าชนิดหนึ่ง อ่ะฮะ เอ๊ะ ต้นมันเหมือนต้นนี้เลยอ่ะ ใน Google บอกว่าต้องทานกับต้นนี้อ่ะ อร่อยแน่เหรอ แต่ว่าสมุนไพรที่เม็กซิกันนี้กลิ่นแปลกๆนะคะ จะชอบธรรมชาติ จะชอบอะไรสีเขียว จะชอบทานอะไรกรีนๆ เข้าท่าแฮะ สงสัยอาหารเม็กซิกันคงจะถูกโฉลกกับฉันมากเลยนะคะ เอาล่ะ หนุ่มๆคะ ฉันต้อง ทำอาหารอีกชุดหนึ่งให้กับจอช และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่วงของ Happy Time กับมาดามเคที่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีความสุขมากๆ โอ้รักษาสุขภาพด้วยล่ะ ได้ยินข่าวว่าที่ประเทศไทยตอนนี้มีพายุเข้านี่ ไปก่อนนะ บาย